สภาพอากาศที่ร้อนแรงในกรุงเทพมหานคร ตอนนี้นะครับดวงอาทิตย์กำลังตั้งฉากกับศีรษะผมเลยนะครับ ผมตรวจสอบย้อนหลังกลับไปตามสถิตินั้นนะครับ ก็พบว่าปีนี้ในช่วงเวลาวันเดียวกัน สภาพอากาศนั้นร้อนกว่าในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา จนทำให้ตอนนี้หลายคนพยายามหาวิธีคลายร้อน และบอกว่าปีนี้สภาพอากาศร้อนจริง ๆ ครับ
อากาศร้อนมากค่ะ
ร้อนจน
คือร้อนแบบ เหงื่อออกถึงหมดเลยค่ะ อย่างเงี้ย
ร้อนมากครับปีนี้ก็ร้อนจริงๆนี่ผมเดินมาเนี่ยจากตอนแรกผมขาวๆนะตอนนี้ดำแล้ว แป๊บเดียวเอง
นี่เป็นตารางแสดงสถิติเปรียบเทียบอุณหภูมิสูงสุดของอากาศ พบว่าทุกภาคของประเทศไทย ยกเว้นภาคใต้บางจังหวัด มีสภาพอากาศที่ร้อน อุณหภูมิเลยจากสถิติเดิมไปอีก 3-4 องศา จนติดตัวอักษรสีแดง เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และในรอบ 61 ปี ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิก็ยังคงสูงอยู่ วันนี้ผมจึงมีวิธีปฏิบัติตัวในภาวะอากาศร้อนมาฝากครับ
4 3 2
ร่มอุปกรณ์สำคัญนะครับในการที่จะช่วยลดการกระทบของแสงแดดไม่ให้สัมผัสกับผิวหนังโดยตรง โดยเราควรจะเลือกผ้าของร่มให้มีความหนาพอสมควรนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่น ๆ ที่จะช่วยต่อสู้กับแสงแดดได้นะครับ ก็นี่เลยครับครีมกันแดดสิ่งนี้นะครับเชื่อว่าทุกคนก็คงจะทาทั้งใบหน้าแล้วก็ลำตัวก่อนที่จะออกมาสัมผัสกับแดดแรงๆแบบนี้ อันนี้ผมก็ทาแล้วนะครับ ก็เลือก SPF ให้มีค่าสูงๆเข้าไว้นะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือปลอกแขนครับ อันนี้ถ้าเราใส่ไว้นะครับ เวลาที่ออกไปทำกิจกรรมอะไรก็จะช่วยไม่ให้แสงแดดมากระทบกับผิวหนังเราโดยตรงได้ ก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ใส่ไว้แบบนี้ปกป้องผิวหนังเราไว้ดีกว่านะครับ แล้วก็แว่นตาครับ อันนี้ขาดไม่ได้ เพราะว่าดวงตาของเรานะครับ ถูกทำร้าย เพราะว่าแสงแดดมานักต่อนักแล้วนะครับ ปล่อยทิ้งเอาไว้นานก็อาจจะเป็นตาต้อได้ เพราะฉะนั้นก็ใส่แว่นในเวลาที่แดดแรงๆแบบนี้นะครับ สุดท้ายครับ ร่างกายของเราขาดน้ำแน่นอนในช่วงเวลาที่แดดร้อนแบบนี้นะครับ เสียเหงื่อออกไปเยอะครับ วันหนึ่งควรจะกินให้มากกว่า 8 แก้ว แดดร้อนกว่านี้กินเยอะๆเข้าไปครับ อาจจะไม่ต้องกินเยอะมาก แต่เราค่อยๆจิบนะครับ ดื่มแบบนี้ไปเรื่อยๆตลอดทั้งวันก็น่าจะเป็นการดีครับ หลายคนยังคงสงสัยว่าทำไมปีนี้สภาพอากาศถึงร้อนมาก ข้อมูลจากสถิติของกรมอุตุนิยมวิทยายืนยัน แม้อากาศจะร้อน แต่หากเทียบในรอบ 61 ปี พบว่าวันที่ 27 เมษายน อากาศร้อนสูงสุดเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น
ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ปีที่แล้วนี่เราอยู่ในภาวะลานีญานะครับ ฝนตกต่อเนื่องบ่อย แล้วอุณหภูมิสูงสุดของปีที่แล้วในช่วงหน้าร้อน 36.5 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ปีนี้คืออุณหภูมิกรุงเทพมหานครเนี่ยเกิน 39 องศา แล้วก็เกินมาหลายวันด้วยนะครับ ก็คือถ้าต่างเทียบปีที่แล้วต่างกัน 3-4 องศาเซลเซียส อากาศที่จะร้อนมากๆ ถึงขั้นร้อนจัดอาจจะถึง 40 องศาได้นะครับ ก็คงอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ พอช่วงวันที่ 1 พฤษภาไป การพยากรณ์ของเราก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนเข้ามา เพราะฉะนั้นคลายความร้อนก็จะคลายความร้อนลงค่อนข้างเยอะ
หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคม ทิศทางลมจะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ นั่นหมายถึงการเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝนกำลังจะมาถึง แต่ภาคเหนืออากาศจะยังคงร้อนอยู่ ส่วนภาคใต้ช่วงนี้เริ่มมีฝนตกในฝั่งอันดามันแล้ว สภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้จะยังคงร้อนต่อไปอีกราวๆ1สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ วิธีที่ผมแนะนำไปคงจะพอช่วยคลายร้อนได้ แต่การจะทำให้โลกของเรามีความสงบร่มเย็นไปอีกอย่างยืนยาวนะครับ ก็คือการช่วยการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ ทีมข่าวระวังภัย รายงานครับ